อีแม่ตามมาโลดอีแม่เอ้ย
อะไรใหญ่กว่าปารีสไม่มีปารีสชุบแป้งทอด อะไรใหญ่กว่า
บอกให้แจกตอน2 ทุ่มก็ไม่แจก แดดจะได้ไม่ร้อน
ชาวบ้านง่วงเลย นะครับตอนนี้นะครับขอเชิญชาวบ้านเข้าที่เร็วที่สุดเพื่อชาวบ้านจะได้ไม่ร้อนกันนะจ๊ะ นะครับตอนนี้นะ จุดแรกเริ่มจากหมู่อะไรครับให้สัญญาณด้วยนะจุดแรก
ท่านนายอำเภอการจนวงศ์
ต่างจังหวัดนะครับผมนะ
รับด้วย
เดี๋ยวเราจะเริ่มแล้วนะครับตอนนี้เราแจกผู้สูงอายุที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะครับเราแจกเสร็จปั๊บเราจะมีน้องๆอาสาสมัครช่วยถือแล้วก็พยุงไปส่งที่รถนะครับให้นะครับเราเคลียร์ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเราจะเริ่มไล่ไปเลยนะครับ นะฮะทุกหมู่นะครับผมนะครับจำนวน600กว่าชุดนะครับผมนะฮะเมื่อวานที่อบต.ขมิ้นประมาณเกือบ 1,000 ชุดเราใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะนี่เห็นนี่ก็ประมาณ600กว่าชุดน่าจะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเหมือนกันก็จะเสร็จแล้วนะครับ ทุกท่านจะได้ไม่ร้อนกันนะครับผม และที่สำคัญนะครับผมนะครับ ขอบคุณคุณยาวลูกหยีนะครับคุณเขมรลูกหยีนะครับผมนะฮะแล้วก็คุณหน่อยนะครับคุณต้นอธิวัฒน์สนิทวงศ์ณอยุธยานะครับ นะฮะมากันหลายท่านนะครับส่วนผมเองนะครับณเดชน์ไม่มานะครับณเดชน์ไม่มาเอาเด็กเล็กมาไม่สะดวกเอาไปแช่กระติกน้ำข้างหลังก่อนก็ได้นะครับ นะฮะ ถือไหวไหมครับไม่ไหวบอกอาสาสมัครได้ ตอนนี้นะครับเราจะมีหน่วยนะครับผมนะครับคอยช่วยเหลือสำหรับผู้เฒ่าผู้แก่ นะครับลัดคิวให้ก็จะได้เร็วขึ้นนะครับผมนะครับอาสานะครับดูด้วยว่าพี่ไทยนะครับหรือคุณเอกเขา นะครับ อาจจะฝั่งพูดเด้อทางฝั่งพูดเยอะเด้อ อย่าเพิ่งแตกแถวนะครับอย่าเพิ่งแตกแถวอยู่ในแถวก่อน อย่าเพิ่งแตกแถวนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เราจะดูตามความเหมาะสมนะครับ
ไปส่งที่รถเลยไปส่งที่รถเลยนะฝากด้วยลูก
ใหญ่กว่าปารีส
ไม่มี
ปารีสชุบแป้งทอด
อะไรใหญ่กว่า ปารีสชุบแป้งทอด
ไม่มี
กระทะทอดปารีส
อะไรใหญ่กว่ากระทะทอดปารีส
ไม่มี
รถบรรทุกกระทะนี่
อะไรใหญ่กว่ารถบรรทุกกระทะ
ไม่มี
ลานจอดรถ
โอ๊ยได้
โทษครับเพราะมันยื่นทะเลให้กูครับ นกเป็นอะไร
นกเป็นสัตว์
นกเป็นสัตว์ชนิดอาถูกครับ
ถูกก็ตีป้างครับผม
ตดสีอะไรครับ
ตดไม่มีสีครับ
สีกับขอบตูด กรุงเทพเรียกสดภาคเหนือเรียกสดว่ายังไง
ก็ตดนะครับ
เสียงครวญจากช่องแคบนะเจ้า
มีชื่อไหม
นี่ฮะ
สมมติเดี๋ยวผมยกขาอะไร
ขาขวาฮะ
ถูก
อ้าวแล้วถูกแล้วมันทำไมเราถูก
พี่ว่าผมจะขึ้นหรือจะลง
ลักษณะนี้ต้องขึ้นนะ
ผมลง ถูก พี่ว่าผมจะขึ้นจะลง
มันก็จะขึ้นนะ
จะลงจะลงจะลง พี่ว่าผมจะขึ้นจะลง
จะลงครับ
จะขึ้นครับ ขึ้นมาตีหัวมึงครับผม
มันขึ้นมาทำไมเรา แล้วทำไมไม่ลง
ใกล้เสร็จแล้วผ่านมา ครึ่งแล้วนะอีกนิดเดียว อาจารย์ถือไม่ไหวอุ้มเลยลูกน้องสาวถือไหวไหมลูกอุ้มไปอุ้มไปอุ้มผู้หญิงไปเลยอุ้มขึ้นรถไป นะตำรวจมานะครับ ดีใจด้วย ใกล้เสร็จแล้วนี่แป๊บเดียวแป๊บเดียวนะครับอีแม่อีพ่อถือมาไหวบอกเด้ออีแม่อีพ่อ
อีแม่ตามมาโลดอีแม่เอ้ย
นะครับ มีหลากหลายหมู่บ้านนะครับที่ไม่กล้าอ่านชื่อนะครับผมนะครับ หมู่ที่หนึ่งนะครับบ้านนา อะไร บ้านนาฮี ครับขออ่านแล้วขนลุกหมู่บ้านนี้ นะครับผมนะครับ มีบ้านฮีใหญ่กับบ้านฮีเล็กนะครับผมนะครับมาหลายหมู่บ้าน นะครับบ้านโพนงามนะครับบ้าน ดงเสียวโอ้โห มีแต่หมู่บ้านขนลุกทั้งนั้นเลย บ้านดงเสียวบ้านนาฮีอย่างนี้ นะครับบ้านท่าอะไรท่าร้อน ที่เราเป็นนะครับร่วมใจบึงกาฬขอบคุณมากจ้ะแม่จ๋า นะครับขอบคุณมากๆครับรอยยิ้มของท่านนะครับคืองานของพวกเราเห็นท่านยิ้มท่านมีความสุขนะครับกับสิ่งเล็กๆน้อยๆที่พวกเราได้นำมานะครับมอบให้นะครับผมไม่เป็นไรต้องเดินมาทางนี้แล้ว นะฮะ ถือว่านะครับคือการแบ่งปันการให้เป็นการนะครับผมนะฮะ ตอบแทนคุณแผ่นดินที่ดีที่สุดนะครับอย่างที่9นะครับพอมีพออยู่พอกินพอใช้พอเหลือพอแจกจ่าย